สรุปแนวทางหลังหวยออก 246 และ 91 สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมหาบารมีนำโชคช่องที่ 2 ค่ะ ผลรางวัลที่ 1 เลขที่ออก 949 246 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่มีโชคมีลาภถูกรางวัลกันในงวดนี้ด้วยนะคะ และก็เป็นกำลังใจให้สำหรับท่านที่โชคลาภยังมาไม่ถึงค่ะ สู้ๆกันต่อนะคะ รุ้นกันต่อในงวดหน้าค่ะ มาเก็บสถิติหวยที่ให้ถูกกันในงวดนี้ก่อนนะคะ เอาไว้เพื่อเป็นแนวทางของโชคลาภในงวดหน้ากันต่อ สู้ๆกันต่อไปค่ะ กองสลากยังมีงวดหน้าเสมอนะคะ และนี่ก็คือคลิปที่ให้ถูกสำหรับงวด 1 กรกฎาคมที่เพิ่งผ่านมาค่ะ จาก EP ที่ 2 แนวทางเลือกใต้ให้ 91 ถูก 2 ตัวตัวตรงอีกครั้งค่ะ สถิติมีถูกชนิด 2 ตัวตรงติดต่อกันเป็นงวดที่ 8 แล้วนะคะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC รอแอดมินทำคลิปแล้วมาเก็บข้อมูลกันได้ในวันพรุ่งนี้เลยค่ะ และนี่ก็คือคลิปที่ทางช่องมหาบารมีนำโชคได้นำเสนอนะคะ และในช่วงสรุปท้ายคลิป EP ที่ 2 สรุปแนวทางหวยย้อนหลัง 10 ปี ก็ให้ถูกอีกแล้วค่ะ ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 246 เข้าเลขเด่น 6 และผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 91 เข้าที่เลขเด่น 9 ภาพนี้เป็น EP ที่ 3 สูตรลับจับคู่คันธรัตน์หลังจากงวดที่ผ่านมาให้ถูก 06 ก่อนหน้านั้นก็ให้ถูก 92 และนี่ก็ให้ถูกอีกแล้วค่ะ ที่เลข 46 ตัวตรงนะคะ ใบนี้มาจาก EP ที่ 4 สำหรับแนวทางคู่มือซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวด 1 กรกฎาคม ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 246 จับคู่ให้เข้าที่ชุด 46 ตัวตรงค่ะ และก็ยังเข้าที่ชุด 91 ที่รางวัลเลขท้าย 2 ตัวตัวตรงอีกด้วยนะคะ สำหรับชุดนี้รวมแล้ว 36 หางค่ะ ตัดเลขดีๆ ยังไงก็คุ้มนะคะ และนี่ก็คือคลิปที่ทางช่องมหาบารมีนำโชคได้นำเสนอไว้ค่ะ ใบนี้เป็นคลิป EP ที่ 6 คิดว่าใช่โผวัดใจ ให้เด่น 2 และเด่น 0 ปรากฏว่าเลขก็มาจริงๆนะคะ ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 246 และนี่ก็คือคลิปที่ทางช่องมหาบารมีนำโชคได้นำเสนอค่ะ มาดูกันต่อที่คลิป EP ที่ 7 แนวทางเลขวิ่ง สรุปได้เลขเด่น 3 กับเลขเด่น 9 ปรากฏว่าเลขก็มาจริงๆนะคะ ผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 และนี่ก็คือคลิปที่ทางช่องมหาบารมีนำโชคได้นำเสนอค่ะ มาดูกันที่คลิป EP 13 สำหรับหวยซองใบนี้ลงช่องเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆค่ะ เลขเด่น 2 ตัวมาตัวเข้ามาหลายงวด และสำหรับตัวเน้นรางวัลที่ 1 ให้เลขเด่น 4 ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ปรากฏว่าผลรางวัลงวดนี้ก็ออก 246 เลข 4 มาจริงๆค่ะ และนี่ก็คือคลิปที่ทางช่องมหาบารมีนำโชคได้นำเสนอค่ะ ใบนี้มาจาก EP 17 สำหรับแนวทางเลขวิ่งบนตัวเดียวชน 6 สำนัก และในวัน 1 กรกฎาคมงวดนี้ได้อัปเดตเป็นหวยซองชน 10 สำนัก ผลงานให้เลขเด่น 3 รอง 4 ปรากฏว่าท้ายรางวัลที่ 1 ออก 246 เข้าที่ตัวรองคือเลข 4 เข้าที่หลัก 10 บนค่ะ และนี่ก็คือคลิปที่ทางช่องมหาบารมีนำโชคได้นำเสนอในงวดที่แล้วนะคะ มาดูกันต่อที่แนวทางของลุงไก่ร่ำรวย ให้เลขเด่นเม็ดเดียว ถูกติดต่อกัน 5 งวดติด สำหรับงวด 1 กรกฎาคม ให้เลขเด่นเม็ดเดียวคือเด่น 4 ปรากฏว่าท้ายรางวัลที่ 1 ออก 246 ข้อมูลอาจารย์ลุงไก่ร่ำรวย อาจจะมาช้าหน่อย แต่ก็มานะคะ รอติดตามกันต่อได้เลยค่ะ ในงวดหน้า ใบนี้มาจาก EP ที่ 20 คลิปนี้มาช้าหน่อย ต้องขออภัยคุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ด้วยนะคะ สำหรับแนวทางแอดเอื้อล่ะ ชุดนี้ผลงานให้ถูกที่ชุดรางวัลที่ 1 ตัวกลับที่ 64 และให้ถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวตัวกลับที่ 19 งวดที่ผ่านมาก็รับประกันความแม่นนะคะ และนี่ก็คือคลิปที่ทางช่องมหาบารมีนำโชคได้นำเสนอค่ะ สำหรับแฟนๆหวยอั้นรอบนี้ มาพร้อมกันทั้งบนและล่างเลยทีเดียวนะคะ ทำเอาหลายท่านเซ็งไปตามๆกันเลยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะงวดหน้ามาว่ากันใหม่ค่ะ เอาละค่ะ ข้อมูลแนวทางที่ให้ถูกให้เข้าแม่นๆ มาเก็บเพื่อเป็นแนวทางข้อมูลสำหรับในงวดหน้ากันต่อนะคะ 16 กรกฎาคมค่ะ แอดมินและทีมงานต้องขอกำลังใจจากคุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ด้วยการกดติดตาม ท่านใดที่เคยกดติดตามช่องเก่า เข้ามาช่องใหม่แล้วอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางแม่นๆ ที่แอดมินจะนำมาฝากกันต่อไปค่ะ และช่วยกดแชร์ออกไปให้เยอะๆเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและทีมงาน แล้วกลับมาพบกันอีกในคลิปหน้าเริ่มมาเก็บข้อมูลวันใหม่ 16 กรกฎาคมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
Sorry ass DJ.